สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher ปุ้ยในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้สระไอไม้มลายและสระอุกันค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เรามารู้จักสระไอไม้มลายกันนะคะนักเรียน สระไอไม้มลายเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้หน้าพยัญชนะนะคะเด็กๆ การสะกดตอไอไต เราจะอ่านแบบเรียงตัวแบบสารสาสน์นะคะ เราจะอ่านว่าไม้มลายตอไต เด็กๆอ่านตามอีกรอบนะคะ ไม้มลายตอไต ต่อไปฟอไอไฟ เราจะอ่านแบบเรียงตัวนะคะ ไม้มลายฟอไฟ อีกครั้งนะคะเด็กๆ ไม้มลายฟอไฟ งอไอไง เราจะอ่านแบบเรียงตัวนะคะ ไม้มลายงอไง อีกครั้งนะคะเด็กๆ ไม้มลายงอไง ต่อไปหอไอไห เราจะอ่านแบบเรียงตัวนะคะ ไม้มลายหอไห อีกครั้งนะคะเด็กๆ ไม้มลายหอไห ต่อไปปอไอไป เราจะอ่านแบบเรียงตัวนะคะ ไม้มลายปอไป อีกครั้งนะคะเด็กๆ ไม้มลายปอไป ต่อไปเรามารู้จักสระอุกันนะคะเด็กๆ ตัวแรกอ่านว่ากออุกุ อีกครั้งนะคะเด็กๆ กออุกุ ต่อไปอ่านว่าจออุจุ อีกครั้งนะคะเด็กๆ จออุจุ ต่อไปสออุสุ อีกครั้งนะคะ สออุสุ ต่อไปพออุพุ อีกครั้งนะคะเด็กๆ พออุพุ ต่อไปทออุทุ รออะระ ทุระ อีกครั้งนะคะ ทออุทุ รออะระ ทุระ ต่อไป พออาพา ยออุยุ พายุ อีกครั้งนะคะ พออาพา ยออุยุ พายุ ต่อไปให้เด็กๆหยิบภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมานะคะ พัฒนาภาษาไทยหกค่ะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า ยี่สิบหก นะคะ เขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยคนะคะ ตัวแรกเรามาอ่านตาม teacher นะคะ ไม้มลายปอไป ต่อไปไม้มาลายชอชัย โอยอโย ชัยโย ต่อไปนะคะ ผอลอผล ไม้มาลายมอไม้ไม่โทไม้ ผลไม้ ต่อไป ไม้มาลายถอไถ นออานา ไถนา และคำสุดท้ายนะคะ กอลอลอกัน ไม้มาลายกอรอไก กันไก ต่อไปแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเจ็ด teacher ให้เด็กๆเป็นการบ้านนะคะ เด็กๆเลือกคำข้างบน ห้า คำ มาเติมในช่องที่หายไปนะคะ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมระบายสี เขียนชื่อและชั้นให้เรียบร้อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สระไอไม้มลายและสระอุ สระไอไม้มลายเด็กๆจำไว้นะคะ จะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะ สระอุจะอยู่ข้างล่างพยัญชนะนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนสระไอไม้มลายและสระอุ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้ teacher ปุ้ยขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ